นิทานเรื่อง ห้องสมุดวิเศษแห่งหนองกรุงศรี มีเด็กชายชื่อออดดี้อาศัยอยู่ที่อำเภอหนองกรุงศรี เขาชอบเล่นเกมกับเพื่อนๆ แต่ไม่ค่อยสนใจการอ่านหนังสือเลย วันหนึ่งคุณครูพาไปทัศนศึกษาที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองกรุงศรี ออดดี้บ่นว่า ห้องสมุดน่าเบื่อจะมีอะไรสนุกๆได้ยังไงกัน เมื่อเดินเข้าไปในห้องสมุดออดดี้เห็นหนังสือเล่มหนึ่งส่องแสงวิบวับ เขาหยิบขึ้นมาแล้วจู่ๆหนังสือก็พูดว่า สวัสดีเจ้าหนู ถ้าเธออยากรู้เรื่องราวสนุกๆแค่เปิดอ่านฉันสิ ออดดี้ตกใจแต่ก็ลองเปิดอ่าน ทันใดนั้นเขาก็เหมือนได้หลุดเข้าไปในโลกแห่งนิทานเต็มไปด้วยปราสาทมังกรและการผจญภัยที่น่าตื่นเต้น ออดดี้ได้เรียนรู้ว่าหนังสือแต่ละเล่มมีพลังพิเศษ บางเล่มพาไปสู่ดินแดนวิทยาศาสตร์ บางเล่มสอนการปลูกข้าว บางเล่มเล่านิทานพื้นบ้านอีสาน เขาสนุกจนลืมเวลาไปเลยและเริ่มเข้าใจว่าห้องสมุดไม่ใช่ที่น่าเบื่อ แต่คือประตูสู่ความรู้ไม่มีที่สิ้นสุด หลังจากวันนั้นออดี้กลายเป็นเด็กที่รักการอ่าน เขามาที่ห้องสมุดบ่อยๆ และชวนเพื่อนๆมาด้วย เด็กๆทั้งหมู่บ้านเริ่มมีความสุขกับการอ่าน และห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองกรุงศรีก็กลายเป็นสถานที่มหัศจรรย์แห่งการเรียนรู้ ข้อคิดจากนิทาน หนังสือทุกเล่มมีเรื่องราวและความรู้น่าสนใจรอให้เราเปิดอ่าน จัดทำโดย นายบัญชาสงสาร บรรณารักษ์ ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์